ตอนนี้ ชื่อตอนว่า คิดว่ารู้ หรือว่ารู้ว่ากำลังคิดนะ ซึ่งจะต่างกันนะ เหมือนกับคิดว่าโกรธอย่างเงี้ย นะหรือว่ารู้ว่าคิด คนละความหมายนะ จริงไหมก็คือตัว ใจเนี่ย กระทบกระทำอารมณ์แล้วก็เกิดมโนวิญญาณนะ มันก็เหมือนกับเห็นหิมะเนี่ยนะ หิมะมันเป็นสิ่งถูกรู้นะไม่ใช่เรารู้นะ แล้วก็ไม่ใช่หิมะเป็นเรา นั้นความคิดมันก็เป็นสิ่งถูกรู้นะ ไม่ใช่เราคิดแล้วก็ไม่ใช่เรารู้เห็นไหม ตรงนี้แหละที่มันจะลึกซึ้งมาก ถ้าเทียบแล้วมันก็คือหมวดของวิญญาณหกนะ อย่างตากระทบรูปหิมะเห็นไหม ถ้าไม่มีหิมะมันก็ไม่มีการเห็นเรียกว่าจักขุวิญญาณ นี่ถ้าจักขุวิญญาณที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่เรานะ เพราะเหตุที่ว่าถ้าไม่มีหิมะมันก็เห็นหิมะไม่ได้ หิมะมันเป็นสิ่งถูกรู้ ไอ้ตัววิญญาณมันก็เป็นตัวรับรู้ ทั้งสองตัวเนี่ยตัวไหนเป็นเราหิมะก็ไม่ใช่เรา จักขุวิญญาณก็ไม่ใช่เรานะ หรือตอนนี้มีเสียงก๊อบแก๊บบ้างแถวๆนี้นะ เสียงก็เป็นสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เรานะเพราะเสียงมันเกิดดับ นั้นไอ้โสตวิญญาณมันก็เกิดดับไม่ใช่เราได้ยินเห็นไหม นั้นกลิ่น เกิดจมูก ลิ้นก็เป็นสิ่ง รสก็เป็นสิ่งถูกรู้นะไม่ใช่เรารสชาติไม่ใช่เรา นั้นชิวหาวิญญาณ มันก็เป็นตัวการรับรู้ก็ไม่ใช่เรามีชิวหาวิญญาณ กายก็สัมผัสนะอย่างทน เท้ากระทบพื้นเห็นไหม พื้นก็ไม่ใช่เราเท้าก็ไม่ใช่เรา งั้นกายวิญญาณก็ไม่ใช่เรารู้นะไม่ใช่เรารู้ ที่ว่าสักแต่ว่ารู้นี่แหละ นั่นพอมาถึงตัวสุดท้ายนะที่มันละเอียดอ่อนนะ คือใจกระทบกระทำอารมณ์ ทำให้เกิดมโนวิญญาณ ธรรมอารมณ์ก็คือความนึกคิดทางใจนะไม่ใช่เราคิดเห็นไหมทีนี้ มันก็เหมือนหิมะไม่ใช่เรานั้นความคิดทางใจมันก็ไม่ใช่เราเป็นสิ่งถูกรู้ นั้นตัวรับรู้ก็คือมโนวิญญาณ มันก็เลยไม่ใช่เรารู้นี่ไงที่ว่ารู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้งเนี่ย นั้นประโยชน์ของเรื่องเนี้ยมันจะมีสติตื่นนะ ตื่นขึ้นมาว่าไม่ใช่เราคิด แต่ความคิดนั้นก็ไม่ใช่เราเนื้อเรื่องที่คิด ว่าจะไปคิดโกรธก็ไม่ใช่เราโกรธหรือไม่ใช่เราคิดโกรธใช่ไหม เพราะมันกลายเป็นสิ่งถูกรู้เหมือนหิมะเป็นสิ่งถูกรู้ นั้นการรับรู้ความคิดมันก็ได้ไม่ใช่เราอีกใช่ไหมเนี่ยมันละเอียดอ่อนตรงนี้สำหรับการปฏิบัติ ที่จะเรียกว่าตื่นรู้เนี่ยใช่ไหม ว่า ไม่ใช่คิดว่าเรารู้นะ แต่มันรู้ว่าไอ้ความคิดนั้นไม่ใช่เราโอ้โหมันซ้อนกันหลายชั้นนะถ้าเทียบพระสูตรก็คือนั่นนะใจ กระทบกับธรรมารมณ์นี่คือความนึกคิดทางใจเห็นไหมทำให้เกิดมโนวิญญาณตัวไหนเป็นเราลองดูซิ ใจก็ไม่ใช่เราเห็นไหมที่พระอาจารย์ท่านตรัสไม่มั่นหมายซึ่งใจ ไม่มั่นหมายในใจไม่มั่นหมายโดยความเป็นใจ ไม่มั่นหมายใจว่าของเราเห็นไหม แล้วก็ไม่มั่นหมายซึ่งธรรมารมณ์ ไม่มั่นหมายในธรรมารมณ์ไม่มั่นหมายโดยความเป็นธรรมารมณ์นะคือความคิดทางใจ และก็ไม่มั่นหมายธรรมารมณ์ว่าของเรานะอันนี้เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องนะ เมื่อกระทบกันก็ทำให้เกิดมโนวิญญาณเห็นไหมก็ไม่มั่นหมาย ในมโนวิญญาณไม่มั่นหมายซึ่งมโนวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นมโนวิญญาณ ไม่มั่นหมายมโนวิญญาณว่าของเราเห็นไหม ก็ปรินิพพานเฉพาะตนอย่างนี้ แล้วก็ เราพิชัดพระชาติสิ้นแล้วเนี่ย กิจที่ควรทำได้ทำจบแล้วเนี่ยกิจอื่นยิ่งกว่านี้ก็ไม่มี เพราะเหตุที่ว่า พอใจเนี่ยกระทบกระทำอารมณ์ทำให้เกิด มโนวิญญาณมโนผัสสะ นั้นถ้าคิดดีมันก็จะเกิดความสุขเวทนา ถ้าไปคิดร้ายมันก็เกิดทุกขเวทนาอย่างเช่นคิดโกรธเห็นไหม เพราะฉะนั้นไอ้ความคิดมันความคิดไม่ใช่เราซะแล้วนะ คิดโกรธก็ไม่ใช่เรานะมันจะหยุดทันทีนะ แต่ถ้าคิดโกรธเราไม่รู้นะมันก็จะไปต่อเป็น ผัสสะทางใจเรียกมโนผัสสะแล้วก็ไปต่อเป็นทุกขเวทนาเห็นไหม ถ้าเกิดทุกขเวทนาเราไม่รู้อีกว่ามันเกิดจากไอ้ความคิดที่ไม่ดี หลงว่าเราคิดแล้วหลงว่า มีเขา อยู่ในความคิดอันนี้มันไปกันใหญ่แล้วนะ <laughs> ถึงได้เกิดทุกขเวทนาจะคิดเตลิดเปิดเปิงต่อแล้ว คิดแก้แค้นคิดน้อยใจคิดโกรธเกลียดคิดอาฆาตคิดอะไรต่อไปเรื่อยยาวเลย อันนี้เขาเรียกว่าไม่เคยเห็นนะว่าไอ้ความคิดเนี่ยไม่ใช่เรานะ ไม่ใช่เราถึง คิดว่าเรารู้แล้วมันก็ไม่ใช่เราอยู่มันไม่ใช่เรารู้แต่มันรู้ว่าความคิดเนี่ยไม่ใช่เราเห็นไหมโอ้มันฟังแล้วมันเหมือนภาษามันค่อนข้างจะ สลับซับซ้อนนะแต่ถ้าปฏิบัติเป็นแล้วมันจะอ๋อ มันจะตื่นเลยอุ้ย อันนี้ไม่ใช่เราคิด มันเหมือนหิมะได้ละ หิมะเป็นสิ่งถูกรู้นะ เสียงเป็นสิ่งถูกรู้กลิ่นเป็นสิ่งถูกรู้ นะรสชาติเป็นสิ่งถูกรู้สัมผัสกายเป็นสิ่งถูกรู้นั้น ความคิดก็เป็นสิ่งถูกรู้นะไม่ใช่เรารู้เห็นไหมไม่ใช่เรารู้แล้วก็ไม่ใช่เราคิดเนี่ย อันนี้มันอาจจะวนๆนิดหน่อย แต่สำหรับการตื่นเนี่ยมันจะไม่ไปเพลินในเรื่องที่คิด เพราะมันก็เช่นเดียวกับหิมะนั่นแหละมันไม่ไปเพลิน <laughs> ว่าหิมะเป็นเรา มันก็จะไม่เพลินว่าความคิดเป็นเรานะ เพราะฉะนั้นมันตัวที่จะเข้าไปเห็นในแต่ละอย่างเนี่ยในหมู่วิญญาณหกเห็นไหม ที่ว่า อินทรีย์คือความเป็นใหญ่นี่อย่าง หิมะเนี่ยมันจะเห็นได้ก็มันต้องใช้ลูกใช้ตา ตาเป็นใหญ่ในการเห็นดังนั้น หิมะก็เลยเป็นสิ่งถูกรู้ใช่ไหมตาเป็นผู้รับรู้ ไม่ใช่เราทั้งคู่เลยนะ นั่นความเป็นใหญ่ในการรู้ความคิด มันก็คือตัวใจเห็นไหม ใจกระทบกับธรรมอารมณ์ทำให้เกิดมโนวิญญาณรับรู้ความคิด ถ้าโยม ทำสมการแบบที่หลวงพ่อพยายามจะอธิบายโยมก็จะเก็ตนะว่าเอ้าถ้าหิมะมันเป็นสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เรา นะไอ้ความคิดก็เป็นสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราคิดเห็นไหม นั้นคนทั่วๆไปเนี่ยที่พระเจ้าตรัสปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับเนี่ยก็จะไปตามเห็น สังขารเนี่ยคือความคิดปรุงแต่งเป็นตนตนมีความคิด ความคิดอยู่ในตนแล้วก็มีตัวตนเขาอยู่ในความคิดเราอันนี้มันเป็นเรื่องปรุงขึ้นมานะเป็นเรื่องของปุถุชน ดังนั้นการที่จะปฏิบัติตื่นรู้เนี่ยเป็นอริยะบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนะจะต้องเห็นข้อนี้ด้วยว่า ความคิดเนี่ยเป็นสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราคิดมันจะไม่เพลินในเรื่องที่คิด แล้วมันก็จะออกมาจากความคิดเพราะเหตุที่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะเพราะมันเป็นอนัตตาใช่ไหม นั้นพระเจ้าก็ตรัสในการเห็นว่า สังขารเนี่ยความคิดปรุงแต่งเป็นอนัตตา อย่างนี้ก็จะเกิดเรียกอนุโลมิขันติ มันก็คือวิปัสสนาญาณนั่นแหละ ก็คือ สัจจะนุโลมิกญาณตัวที่12นะ คือมันจะไม่คล้อยตามความคิดอันนั้น แล้วก็เห็น อย่างลงสู่ระบบที่มันถูกต้องเนี่ยเรียกว่าเห็นชอบเห็นตามความเป็นจริง เมื่อเห็นตามเป็นจริงนี่ว่าความคิดไม่ใช่เราเป็นสิ่งถูกรู้ ที่หลวงพ่อบอกมันอาจจะมีเรื่องความคิดข้างนอกเข้ามากระทบบ้างนะแต่มันรู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงมันจะไม่ไปเอาเรื่อง กับความคิดนะนี่ก็ไม่ไปหาเรื่องกับสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้ มันก็จะอดทนต่อไอ้ความกระทบกระทั่ง จากความคิดปรุงแต่งข้างนอกนะเพราะมันไม่ใช่เขาคิดด้วยเห็นไหม คือมันอาจจะดูง่ายๆแต่ว่าเวลาเผชิญหน้ากับสถานการณ์จริงเนี่ย มันก็ต้องใช้ปัญญาที่เรียกว่าอนุโลมิขันตินะ คืออดทนต่อไอ้ ความคิดปรุงแต่งอนุโลมไปว่ายอมรับความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตาแล้วก็ถ้าไปยึดมันคืออนุโลมก็คือ อนุโลมตามพระสัจสี่ว่าถ้าไปยึดไอ้ความคิดเนี่ย มันจะเป็นทุกข์แล้วก็ไอ้ตัณหาที่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้น ในความคิดนะอยากก็เป็นอย่างนี้มันเป็นตัวเหตุของความเกิดทุกข์เพราะว่ามันไม่มีจุดจริงนะ คือตัณหามันก็เป็นอนัตตานี่มันถึงต้องเห็นละเอียดมากเลยนะว่าตัณหามันก็เป็นอนัตตา คือไม่ใช่เขามีตัณหา แล้วก็ไม่ไปคล้อยตามเนี่ยเพราะนั้นกิจใน สัจจะนุโลมิกญาณเนี่ย ที่วิปัสสนาญาณนะ มันก็จะมีตัวขันติใช่ไหมเพราะว่ามันรู้แล้วว่า ไอ้ความคิดไม่ใช่ตัวตนทั้งข้างนอกข้างในมันมีอะไรมากระทบมันก็ต้องอดทนนะเพราะมันไปหาเรื่องกับสิ่งไม่มีตัวตนมันก็ไม่ฉลาดนะ แล้วก็ไอ้ตัณหาที่มันอยากให้เป็นทางใจ มันไม่อิ่มไม่พอแต่ถ้ามันรู้จักพอ กับความเป็นอนัตตานะอัตตามันจะไม่พอนะแต่อนัตตาแล้วมันพอเพราะมันไม่มีตัวตนอย่างนี้ตัณหามันก็จะดับก็จะเป็นตัวนิโรธ ก็คือตัณหาดับแล้วก็อุปทานที่จะยึดกับความคิดมันก็ดับ ไอ้ตัวอุปกรณ์ที่จะก่อกรรมมันก็เลยไม่มีนี่ไงเพราะมันไม่มีชื่อใครในความคิดนี่ ก็ยอมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วเพราะว่าตัวกรรมภพมันดับ ชาติที่จะเกิดสวรรค์นรกตรงนี้เดี๋ยวนี้มันก็เลยไม่มีนะ เขาเรียกว่า กิจที่ควรทำ ได้ทำจบแล้วอย่างนี้กิจอื่นนี้ก็นี้ไม่มีก็คือมันสมส่วนกันระหว่างทั้ง เจโตวิมุตติก็คือสมาธิที่มันตั้งมั่นรู้ว่าไอ้ความคิดเนี่ย ไม่ใช่ตัวตนคือไม่ใช่เราคิดแล้วก็ไม่ใช่เขาคิดไม่มีเขาอยู่ในความคิดเราอย่างนี้นะ เห็นไหมว่าตัวเนี้ยในสมาธิมันก็จะตั้งมั่น คือไม่ฟุ้งซ่านไปตามความคิดนั่นเรียกเจโตวิมุตตินะ ส่วนปัญญาวิมุตติมันก็เห็นถูกอีกว่า ไอ้ความคิดเนี่ยเป็นอนัตตาใช่ไหมแม้เหตุให้เกิดความคิดมันก็เป็นอนัตตา คือมันก็เอาเรื่องรูปเรื่องเสียงกลิ่นรสสัมผัสกาย ธรรมอารมณ์นี่แหละเอามาคิดเห็นไหม มันต้องเจรไนวิปัสสนาญาณด้วยนะจะเรียกว่าปัญญาวิมุตติอย่างนี้ ก็คือปัญญาวิมุตติที่แท้จริงก็คือไม่ยึดมั่นในอุปทานขันธ์ห้า เห็นไหมในสมาธิมันตั้งมั่นเป็นเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติมันสมส่วนกันอย่างนี้ ก็เรียกว่าหลุดพ้นด้วย เจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติเห็นไหม นี่ก็จะสิ้นอาสวะสิ้นกามาสวะ สิ้นภาวะสวะคือการก่อกรรมนะเห็นไหม แล้วก็สิ้นอวิชชาสวะคือความไม่รู้ คือความไม่รู้มันไม่รู้ว่าไอ้ความคิดเนี่ยไม่ใช่ตัวตนนะไม่ใช่เราคิดนะ มันก็ไม่มีเขาในความคิดอันนี้คืออวิชชามันไม่รู้ ที่พอเห็นความจริงแล้วความคิดเป็นสิ่งถูกรู้ ไม่ใช่เราคิดแล้วไม่มีเขาในความคิดมันจะหลุดพ้นเลยนะมันจะหลุดพ้นตรงนั้นเดียวนั้นเลยเขาเรียก นิพพานในทิฏฐธรรมคือทันควันตรงนั้นเดียวนั้น หลุดพ้นจากทุกข์ในทิฏฐธรรมตรงนั้นเดียวนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะ นั้นหัวข้อมาอาจจะดูง่ายๆนะ ว่า ไม่ใช่คิดว่าเรารู้นะ แต่มันรู้ว่าความคิดเนี่ยไม่ใช่เรานะนี่อันนี้แล้วก็ไม่มีใครอยู่ในความคิดเห็นไหม หรือว่าไม่ใช่คิดว่าเราโกรธนะแต่มันรู้ว่า ไอ้ความคิดเนี่ยมันคิดโกรธขึ้นมาแล้วไม่ใช่เรา มันก็จะหยุดทันทีนะเพราะความคิดมันกลายเป็นสิ่งถูกรู้นะหลวงพ่อ ย้ำๆให้พวกเราค่อยๆเจรไน แต่ก็ต้องเอาไปดูตาม สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นจริงนะเวลาเผลอคิดเนี่ยดูกันไปว่าความคิดมันเป็นสิ่งถูกรู้ และความคิดเป็นอนัตตา สิ่งที่คิดก็เป็นอนัตตาเช่นคิดเรื่องรูปมันไม่มีเขาในรูปนะ ไม่มีเขา ในหิมะหิมะไม่ใช่ตัวตน คิดถึงเสียงเสียงมันก็เกิดดับไปแล้วเห็นไหม มันก็ไม่ใช่เราอีกอ่ะไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาเป็นคนพูดนะ ทั้งกลิ่นทั้งรสเห็นไหมสัมผัสกาย ธรรมอารมณ์แล้วตัวไหนเป็นตัวตนนะ ความคิดก็เป็นอนัตตา เหตุให้ความคิดก็เป็นอนัตตาอันนี้เวลาโยนิโส ทบทวนธรรมะอย่างนี้มันจะไม่เข้าไปเพลินในเรื่องที่คิดนะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าไม่ใช่เบื้องต้นแห่งการหลุดพ้นนะ แล้วก็ชื่อในความคิด ไม่มีอยู่จริงใช่ไหมตัวตนในความคิดไม่มีอยู่จริงมันคิดขึ้นมามันแต่งเรื่องขึ้นมาเนี่ย ถึงกับว่า ไอ้การเห็นความคิดเป็นสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราคิด แล้วก็ไม่ใช่เรารู้ความคิดนี่เห็นไหมมันจะเด้งสองเด้งเลยนะอันนี้จะเป็นการตื่นนะ ตื่นเป็น ข้ามจากปุถุชนและการที่พระเจ้าตรัสไปสู่อริยะบุคคลนะ มุมมองมันจะต่างกันตราบใดที่ ใครยังไม่เห็นนะว่าความคิดไม่ใช่เรา นึกว่าเรากำลังคิดอยู่อันนี้ยังไม่ตื่นนะแล้วก็เพลินในเรื่องที่คิด แต่เมื่อไรเห็นว่าความคิดเป็นสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราคิดอันนี้มันจะตื่นนะ ก็ขออนุโมทนาให้พวกเราลองไปใช้ ประสบการณ์ตรงนะจากใจความคิดที่เกิดขึ้น ในแต่ละขณะทุกๆขณะเนี่ยว่าไม่ใช่เราคิด เราจะไม่ไปเพลินในเรื่องที่คิดนะแล้วมันก็จะหลุดพ้นตรงนั้นเดี๋ยวนั้นแหละก็ขอ อนุโมทนากับทุกท่านนะ ให้ดูมุมนี้ให้ถูกต้องแล้วก็หลุดพ้นจากทุกข์ถึงนิพพานในปัจจุบันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ